สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ได้เข้ามาที่ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพื่อจะไป เยี่ยม ท่านแม่นะครับเพราะว่าท่านแม่ไม่ค่อยสบายนะครับพี่น้อง อยู่ที่อำเภอบัวเชษนะครับบ้านตระเวงอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะเวียนท่านให้ กำลังใจท่านแล้วก็จะได้ มีข้าวมีของติดไม้ติดมือกลับกรุงเทพนะครับพี่น้อง อากาศช่วงนี้ก็ หนาวนะครับพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศหนาวนะครับ ผมก็นั่งรอรถที่บขส.สุรินทร์นะครับนั่งรอรถมารับแล้วก็ นั่งทานกาแฟไปเพลินๆนะครับดูตรงโน้นดูตรงนี้ ในตัวเมืองในบขส.จังหวัดสุรินทร์นี้ค่อนข้างจะผู้คนจะเงียบเหงานะครับพี่น้องไม่ค่อย ไม่ค่อยพลุกพล่าน นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุผลหลายอย่างนะครับในบ้านเมืองเรา อากาศหนาวนะครับพี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขณะนี้ก็เวลาตีสี่ครับ ประมาณตีสี่นะครับขึ้นรถทัวร์จากกรุงเทพออก เวลา สามทุ่มสามสิบนะครับพี่น้อง สามทุ่มสามสิบ ร้านกาแฟนี้ติดอยู่กับ นันทวันภาพยนตร์นะครับพี่น้อง อยู่ด้านหน้าเลยนะครับนี่ครับนันทวัน ภาพยนตร์ เป็น หนังกลางแปลงโบราณโบราณของเรานะครับ มีช้านานแล้วนะครับนันทวันภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็มาที่สุรินทร์นะครับ จะไป หาคุณแม่ ที่อำเภอบัวเชษนะครับ แล้วก็จะไปหา นางร้านไว้ทำคอกวัวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับเนี่ยครับที่บ้านรวมมิตรฟาร์มนะครับ
เนี่ยคล้าย
บ้านเกิดเมืองนอนเลยนะครับ ตรงนี้
อืม
ก็ที่บ้านรวมมิตรฟาร์มก็พี่น้องก็เริ่มมา นั่งจับเข่าคุยกันแล้วนะครับ
<laughs> นี่ตีโอ้ยนกกี่บันลวกเฮ้ย อีนบันลวกเฮ้ยอีนดำบันลวกเฮ้ย ลวกตองตะแบกลวกตองตีบ នោះអាខណៈទីអានេះទៅចាំនោះវាទៅអង្គុយឃើញវាអង្គុយបានជុលស៊ូនមកម្ដងហើយអញបេះចោលមកហើយបេះលុកមកហើយកន្លែង
នៅនៅឡាឯងអស់លីង
ទីអញបេះចោលមកឯង
ស្នាញ់ទៅផងមក
ហ៎ទេ
ស្នាញ់ទៅផង
បាចាំមួយដល់ឡើងប្រាំបីម៉ែត្រនោះ
យកខ្សែចង់
អឺមកឌីមកទេតំផ្ទះគិតវិញទៅមកទេ
ជូនឡ
ជូឡា
ไปส่งหน่อย
មកចាំមុននេះថាមកណា
ខំមកចាំឡើងតាំងពីសិលណា
ចាំធ្វើ
ចាំផឹក
អូ
ทำមកនេះមិនណាមិនចាំเลย
អីនេះអីលេខ្ញុំជប់ទេអីទេ
ណាមេ
មេដិនឃើញ
ណានេះណា
នេះប
ใคร
នេះគេនេះ
ใครអត់ហឹមស្អី
នេះនេះស្អីទៅនេះ บีบยิงว่าบอก มันไม่ใช่แล้วนี่ เมียนบอก
គាត់គេជិះឡាញ៉ាំគិតអីអត់សង្គ្រាមជួលគូ
แม่วันนี้
បាយ
มาใส่รามาซาบิดมานี่ จอดนานักเลงเลยเต้
เออเว้ย
เอ้ยก็อาศัยขโมย
เดี๋ยวนี้มันจีมัวติดกับปึกตินี่
ចាអី
ដាក់ដូ
នេះមកស្រីបងចេះអបស្កលយល់
អារបាល់ទៀកយើមនេះតាឃើញក្រែងនេះ
ត ស្ទួយ ក្រៃ ខឿន យើងចាញ់ ចម្រួតអារ៉ាតស្ទួយខឿនយើងចាញ់ចម្រួតអស់
អញថា អាង ត្រឹមទៅ ឯណា ទេ
cái này
แกแก
យ៉ាបាបុរី
ừ.
เกี่ยวไอ้
ក៏ព្រឹកដឹកទៅទៅហើយនោះបី នាក់
เกี่ยวไอ้นางสตู
ราบานราละ
បានស្រុកនេះណា
กะโนมเคยคนกูเมงแล้วโน่ตรอง
ไอ้ราตัวคนเจ้ารา
កសៀរចាប់អេតពាំងទាខ្មែរយកមកលក់
แม่รุคามโมไปเนาะ
ចា
โอ้
ก็ไงบ้านหนู
ថ្ងៃបាញ់ នោះយ៉ា បា
เอ้ห้านาทีหรือสิบนาทีเนาะ
ฮะบางทีอาจจะไม่ให้ว่า
สิบหกนาที
โยโยอันนี้จะดามีศูนย์มาจิกมัน
ก็เลย
ได้สอด
ដីស្អត់បងជីណាបានបើជីជីខែភ្លីងម្នាក់ដីស្អត់បង
เอ๊ะขนาดเบิกตึกดักลังเราติมจิกมัน
มัน បាន មកទេនោះនឹងក្បាលស្រែណា នេះទេ
สอดทาสมบัติ
ជីក មក
ดู แต่มือแม่ง
ตามไม่คู่
ថៃ
ไม่โค
ថៃថៃពុលទៅព្រាវ
เออเนี่ยแผลโทหมู
ហើយ រ៉ាបែ នោះកំសិនឡើងខាងបែអស់ហើយបើតែអ៊ីនមួយបែ
เออ แม่ตัวจากกิซินแตกมากินนักติ้งหนู
មួយ
อัมปัลละ มาข้ามเปรี้ยวไว้สเวตเลยโอ้หนูอะทมตะหนู ตัวมันเนี้ยเองตัวมันเนี้ย
สี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัวร้อย
อืม
ไอ้รถติ้งน้ำกรอยมันเหม็น
เงี้ยเตะ ไอ้มัน
เกิดไอ้พยาแม่
គេបងលុនគាត់
ฮะ
បងលុន
เกิดบ่อน้ำกรอย
นี่นี่นะปืนปืนปืนวันน้ำรวยนะพี่
ก็
เออวันที่เรื่องมันเจ้า ก็แล้ววันละ
น่าตัวนะ
วันลูก
นายนะตรา ตั้งแต่
อาจารย์สุขใจก็
สกการเมียนเต้
เข้าไป
เออ กี่กี่เธอทนรันโลกี่มันลว
เออแม่นอ่า
อันนี้มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับพี่น้องดูดิ จากมะเขียวเปรี้ยวยักษ์ก็กลายเกิดเกรินหมดเลยไหนเออ โอ้ยยังไม่สุก สุกยังไงเสาแล้ว
มาคำกูบ่เรื่องมาคำมึง
นัด ฉันจำไอ้ อาริมยศนำสัน เอ๊ะกเลยห้องกระเตียนเมียนดำ
เนี่ย
จีอันคละ
ที่อ้อยที่อัน
จีไอ้ที่อัน
พอพอ
อันไอ้เดอร์
ลวกตัวใจตัวเองมาที่เดียว
โน่ <laughs> งูหง เมลกะ อู้เพลย์ละโนเมลกะมาละโก โอ้เจ๊มา นี่ จบุก
บอกกับทางตรงนี้เสือกโอนมันไม่ทิศ ตายแล้วอย่างนี้
จะอยู่รังราดนั่น
ยอดตัว
อยู่ตัว
ร่างโน่น
นังรานอันบ่
นอกเทียมีพวกมัน
เอา มะม่วงขาวนิยม ทำไมมีเตระนูงเหรอ อู้มะขามเปรี้ยว นี่ต้นนะครับพี่น้อง มะขามเปรี้ยวยักษ์ โอ้ สามปีได้ผล มือจับแผล นี่ของรวมมิตรฟาร์มนะครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์ ยังไม่สุกนะครับพี่น้อง ยัดมาดิ หมดน้ำมันไง ฮะ ไอ้มิวหน้าสัตว์เนี่ยเลย อ้าวแล้วตัวไหนเป็นตัวไหนล่ะชุดนี้ ดูนะครับพี่น้องแมว เฮ้อ ทำไมหน้าตาเหมือนกันแท้ แมว แมว เออหน้าตาเหมือนกันแท้ไอ้สามตัวนี่
มือยักษ์ปีมัวปีกีเอาตูยีเอ้ยเนาะจำปีรวยเออดาวตาปีเด้อ
ใส่เช่าไอ้เนี่ยสี่ไหม
ไตรนะ ไตร นะอยู่มั้งหน่วย เกี่ยวอีกมา
ใช่
ไตรตาทอดเอ้ย
สักเวียลาจะซื้อไตรนะ
ไตรกี่ตัวน้องเล่นตาทอดเลย
ใช่ อืม
ปลากำเพลียง
โอ้มัวมาลูก
โอ้มัววาลู
อากรุง ฉับโตฉับงัว
เตือนชบโพเต้ปะแน่หนู
ทอบ
เดือนนะ
เอา
มามาดิ
เตือนอ่ะ
เกี่ยวโตเรือสิบนะ
เตือนชบสรักเต้ปะแน่
อีอีเนี่ยทายแม่ยอดอีเนี่ยบอกว่าแม่ยอดถูกกันแล้ว
เราเลื่อนเดือนมาพักมาที่
ก็รักติ้งพัก
นู้
โทรโทรบังกบรับพามัน
กี่บองเตือนไปยอดดังไหม
โทรบังกบ
ทุทโรกีกันไงแต่โอ้ยแต่ทมระบาลเด้อบางก็ตั้งแต่ขับขับขับบัดไม่เอาว่าปรึกกริบเลยขับ
จำการ
เส
ขับแบบนาวะค่ะ
กินตรอลตรีนะ
อ่าเคย
เราเองคือยังไทยขอกินหน่อยเด้อสักสามขวด
โอ้
กินฮากุนจับโอ้ย
จำการของฉัน
บ้านลูกเนี่ยที่บ้านเหรอ
เอ๊ะ อ่ะ ไม่ยอนี่มันตุกแตรโคตรตัวนี้
ទៅវាហាលើលើ
เตกระสังอะแม่
ហ៎
กระสัง
สั่งเลยพบกันซะ
อืม
กันแต่
ชาวไว้
จะมักก็ได้มันอ้อย
เฮ้ย มั่วนี่ใครจะมักว่าเป็นไง
เจียมเจียกับมากมันจ้างนั่งร้านน่ะตัวดักอยู่ติด กะมือ เดี๋ยวมาสู้นี่กะกะ
บ่บ่ไปรู้เตือนก็จ้างทั้งรันอ่ะ เที่ยวตัวคนด่า
เรียนมาสู้นี่งานได้ยาว
เที่ยวตัวคนด่าคนอันบ่
เดี๋ยวบอลลูกไอ้น่าก็มารับบังเต้าฮะ
อ่ากันเป็นดักบารถเคยรู้เรื่องตัว โอ้ยเอาเครียดตัวชายลังได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนใน บ่าเอ้ยตัวกบาลอยติด
ถ้านึกนึกกรอบกูนะมาปรับบังวะอีนกก็จะบังไร
จำเมียนเต้
โอ้ยมันจะบังซีงี้เต้นี่
เดี๋ยวอัดเครื่องดิ้ง
อัดอัดเอ๋ยมเกิด
จำก็
น้ำท่วม
แม่มันเอ้ยระกาบเจงค่ะ โอ้หวัดดีเหรอ
หวัดดีบัง
วงพี่นา
อาเมที่มาโน
อ๋อ
เมื่อนามบุยุบลาเฮนี่
โมเดลไม่ทัน จ
อุ้ยอาร์มาโอ้ยอุ้ยเผานี่
โมกินะ
មកពីដាក់ខាក់ណមកពីដាក់ខាក់
ำนะ
นมทำ
ដល់ទៅខេត
อยู่หมออยู่ อนุออยบังอึ้งอยู่ตอน
គឺមកខេត
ណានោះ
ទៅព្រីយើងនោះឲ្យលេចណា
นั่งร้านกันเว้ย
บารโต
វាមក
มีคมน้องเตี้ยเตี้ยว
វាព្រា
น้องเตี้ยเตี้ยหักเตี้ย
อันนี้เนี่ยมัน
รับរួចមកយ៉ាវិញផងណា
อันนี้มันสุด
គីលឿនធ្វើណាំរាំងពេកបងយ៉ាคนมันវលិចមក
មិន
មកថៃ
มัวอยู่นังร้านถือกรอลกู
គីគីនឹងកើតតកែព្រាលគោ
អត់ទៅណាអញអត់ឲ្យទេបងប្អូនអញបាន
ប្រូ
បានមាន
ប្រូ
โตแล้ว
โตหน้าปัทการ
มัวมาใส่นี่
นู้คลิปมัน
เออ
អត់
ขณะอู
คนគេទេគេមក
รถหน้า
เออบาร์โตเตีย กิตุยดักนังร้าน
គេមករធំមកខ្មាត់នេះคลิป
เออจีรถจักรยานสมัยពីដើមអូអាយ៉ាគីជីនឹមអញទៅស្រុកអំពើគ្រូជីមែលថ្ងៃមកងាយបណ្ដោ
កែកែកែไหม
មលឺទេ
แก
แก
แกนวะ
แกมากมันแกเต้พักอยู่อ่ะแกเต้พักอยู่พักอยู่
ถ้า
บ่แต่ตัวมันอยู่
อืม
វាវាមិនលៀមជើងថ្មី
ลังเลย
นายสูบูเลยเลยเนาะ
ก็ได้กลางเลย
โจ
យីក្លាប់ចាក់លោកចាក់មើលដៃមើលមែអើយ
เส้นรุยตัวปังบ้างให้ตีปังปังเต้ยไรรุยบ้านปักตัวจริงบัดตุกมา
เออ
บ้านរបស់ជា
พอตบ้านกูบ้านเจ้าโปรไล
វាក៏ណាទីបុតទីរាគីមកអើយ
คนไทยก็ก็ไอ้
ចកអើអើ
លបាវ៉ានរូ
អឺចលូងប់ងប់មកសអឺណាំណាំលៀប
ចង់แล้วมันจะ
នេះមិនទៅជឿន
Ờ nó này nó nó cái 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 con kia quá.
อันนี้เวกปัวมันเม็ดห้าสิบ เม็ดห้าสิบหรือเม็ดเจ็ด
Anh quy vào.
มาก็รถเราคลี่
Ờ. Ayo tinggi tu kok dah ya tra.
นี่
ครับพี่น้องรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ยังมันระบองเจ้าเที่ยว
ครับ
นายลูกน้องน่ะ
กันนี่